ดิฉันนางสาวบุญมาก เทียนแจ่มวงศ์ครอบครัวของดิฉันมาจากต้นทุนของความยากจน บิดาของดิฉันเสียชีวิตตั้งแต่ดิฉัน5 ขวบ ครอบครัวเหลือเสาหลักเพียงคนเดียวก็คือคุณแม่ ครอบครัวลำบากมาก พี่ชายจะต้องไปอยู่วัดกับหลวงตา ส่วนพี่สาวจะพาดิฉันไปปอกข้าวโพด เพื่อเอาเงินส่วนนี้มาเป็นค่าใช้จ่ายที่จะไปโรงเรียน เราอยากจะก้าวข้ามความยากจนไปได้ เราต้องมีการศึกษาติดตัวเราไป เพื่อไปเลี้ยงชีพเราในอนาคต สิ่งที่ดิฉันเฝ้ารอก็มาถึงเมื่อปี 2543 เข้าเรียนชั้นม.4 ที่โรงเรียนเนกขัมวิทยา วันแรกที่ไปยืนเข้าแถว แล้วมีคุณครูหน้าเสาธงมาประกาศว่า ทางโรงเรียนมีกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาได้ให้นักเรียนกู้ยืมเงิน ดิฉันอยู่ท้ายแถวสุด ดิฉันก็ดีใจอะไรเงินเงิน ดิฉันคิดว่าของจากสวรรค์หล่นมาแล้ว หลังจากที่คุณครูประกาศ ดิฉันก็รีบวิ่งไปที่งานแนะแนว คุณครูคะ หนูขอกู้ยืมเป็นรายแรกของปีนี้เลยค่ะ เพราะว่าหนูเดือดร้อนมาก ตลอดระยะเวลา 7 ปี ที่ดิฉันได้กู้ยืมเงินเรียน เบื้องหลังความสำเร็จในชีวิตการเรียนของดิฉัน คือกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ดิฉันถือว่าเงินทุกบาทที่ดิฉันได้รับมานั้น เป็นเงินของแผ่นดิน ที่มาจากการเสียภาษีอากรของคนทั้งแผ่นดิน ยืมแล้วต้องใช้คืน ดิฉันขอย้ำว่ายืมแล้วต้องใช้คืน เพื่อคืนโอกาสที่ดีให้กับรุ่นน้องๆต่อไป